สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต้นมักหมี่เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังกินดีเนาะค่ะต้นมักหมี่ต้นหน่วยใหญ่ๆเบิ่งเลยค่ะ เฮ็ดหยังกินดีเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่ง ต้นหน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่บ่สาวซ่อนบ่
เอาไหม แกงขนุน
<laughs> เฮ็ดหยังกิน แกงขนุนนะคะ
ไหนครับลูกไหนที่เขากินกันน่ะลูกประมาณนี้ไหม
<laughs> ประมาณลูกกลางๆอ่ะพี่
มีไหม ฮะ
โอ้อันนั้นมันเล็กไปพี่
นี่ไหม
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้หรืออะไรใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอ่ะพี่ไอ้ลูกที่พี่หยิบเมื่อกี้นั่น
เอานี่ไหม
มันเล็กไป
ที่ใหญ่ไปหน่อยปะ จะได้กินมันไหมเนี่ยไอเนี่ย
พี่อย่าลืมว่าเวลาเราปอก มันก็จะ
ยาง
น้อยลงมาอีกนะพี่
เออ
สักประมาณลูกนั้นอ่ะกำลังดีพี่
เฮ้ย
ไม่นะ ลูกไอ้ลูกเล็กๆนะไม่ใช่ลูกใหญ่นะ <laughs> ลูกเล็กนะ
ลูกนี้กินได้แล้วนี่นะ สีมัน เนาะ
กินได้ ได้อยู่ค่ะได้อยู่